สวัสดีจ้าทุกคน มาเข้าครัวกันแล้วนะคะ มาแล้ววันนี้เราทำอะไรกินคะ มีลูกท้อ ลูกท้อต้องกินกับอะไรคะ นี่นะคะ วันนี้เรามาชิมน้ำชุบกันสักครกแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ลูกนาวก็ฝานไว้แล้วนะคะ ลูกนาว เสร็จแล้วก็หัวเทียมนะคะ เราทิ่มหัวเทียมก่อนนะคะ ใส่หัวเทียมลงไปเลยค่ะ หัวเทียม แล้วก็ทิ่มหัวเทียมก่อนนะคะ ทิ่มหัวเทียมก่อนค่ะ มาค่ะ วันนี้เราทำน้ำชุบกินกับลูกท้อค่ะ ทิ่มอันนี้ก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึง เพื่อไม่ให้หัวเทียมมันชูดนะคะ ไม่ให้หัวเทียมมันชูดใส่นะคะ ใส่หัวเทียม เดี๋ยวก็ใส่ดีปลีนะคะ ง่ายๆ ค่ะ น้ำชุบนะคะ วันนี้ทำน้ำชุบ ทิ่มน้ำชุบกินนะคะ ทิ่มหัวเทียม แล้วก็ใส่ดีปลีลงไปได้เลยค่ะ ใส่ดีปลีลงไปเลยนะคะ ดีปลี แล้วแต่เผ็ด แล้วแต่ใครชอบนะคะ ยีตานิดนึง ชูดใส่ค่ะ ยีตานิดนึงค่ะ ทิ่มน้ำชุบค่ะ ทิ่มน้ำชุบ ทิ่มน้ำพริกกะปินะคะ น้ำชุบเคยบ้านเรานะคะ โอเค ทิ่มไปพอแรกนะคะ พอแรกเลย หอมแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่นะคะ นี่แต่ก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บสักนิดนึง ปี๊บสักนิดนึง แล้วใส่เคยค่ะ เคยย่างไว้แล้ว หอมเลยค่ะ ย่างให้หอมเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่เคยลงไปเลย ใส่เคยลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ทิ่มให้พอเข้านะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวสักนิด หมดพอดีค่ะ ใส่เท่าที่ยังนะคะ เสร็จแล้ว นี่เราจะเคยโรย แล้วเราบีบส้มนาวลงไปเลยจ้า มะนาว มะนาวลงไปเลย หอม หอมค่ะ หอมยั่วๆ เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เบรกเลยจ้า ชิมก่อน ร้อยร้อยเลย กินไปก่อนนะคะ ร้อยไหม อร่อย มาเป็น